วันนี้นะครับผมเอาใจสายมูนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาไหว้พระที่วัดจุฬามณีนะครับวันนี้เนี่ยไม่ต้องไปทนรถติดแล้วก็หาที่จอดรถยากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปมีวิธีการยังไงบ้างเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะครับ สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระพาเที่ยววันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเอาใจสายมูเลยสำหรับคนที่อยากจะเดินทางไปไหว้พระที่วัดจุฬามณีแล้วก็เห็นในคลิปเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆแล้วตอนนี้คือรถติดมากๆนะครับเข้าไปกว่าจะถึงนะครับคนก็เยอะแยะมากมายไปหมดหาที่จอดรถก็ลำบากนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเดินทางโดยเรือนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการเดินเรือแบบธรรมดาเราจะเหมาเรือไปเลยถ้าใครมาเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับหรือมาเป็นครอบครัวเนี่ยก็มาเที่ยวเดินเล่นตลาดน้ำกันก่อนนะครับและช่วงเย็นๆเนี่ยนั่งเรือไปชมหิ่งห้อยกันก่อนจากนั้นเสร็จแล้วช่วงค่ำๆเราก็ไปไหว้พระที่วัดจุฬามณีนะครับไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับในช่วงค่ำๆโอ้ได้ feel พอดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเช่าเรือกันเลยนะครับนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทำการจองเรือตรงนี้นะครับแล้วก็ซื้อตั๋วแต่สำหรับใครที่แบบว่าอยากไปวัดจุฬามณีแบบว่า ไม่ต้องเหมาลำนะครับเขาก็มีแบบไปเที่ยวแล้วประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับก็ได้เดี๋ยวใครจะแบบเหมาลำก็ได้นะครับแต่นี้ผมจะเหมาลำนะครับเราจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราเหมาลำเนี่ยไปทั้งวัดจุฬามณีแล้วก็ไปดูหิ่งห้อยด้วยแต่เดี๋ยวเราจะแวะไปดูหิ่งห้อยก่อนแล้วค่อยกลับมาไหว้ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยว ไปกันครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปแล้วนะครับไป ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราเหมาลำมาเลยแล้วก็เดินทางออก จากตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตรงนี้เรียกจากปากคลองอัมพวา
ปากคลองอัมพวาครับผม
เขาเรียกว่าหัวตลาด
หัวตลาดครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็จะเดินทางออกไปที่แม่น้ำ
แม่กลอง
แม่น้ำแม่กลองนะครับซ้ายมือเป็นทะเลขวามือสุดสายน้ำเมืองกาญฉะนั้นใครที่จะเหมาเรือนะครับไปที่วัดจุฬามณีแบบไม่ต้องไปทนรถติดนะครับคนหาที่จอดรถลำบากเนี่ยห้าร้อยบาทเท่านั้นซึ่งถ้าคุณมากันหลายๆคนมากับแก๊งเพื่อนมันก็หาแล้วตกแล้วมันเพราะเรือลำหนึ่งมันนั่งได้สิบสองคนนะครับถ้าคุณมาแบบสิบคนคนละห้าสิบบาทเองนะครับก็ไปกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหิ่งห้อยกันนะครับ วันนี้นะครับแบบว่าท้องฟ้าแบบเมฆสวยมากๆเลยอ่ะใครที่แบบสนใจที่มาแบบทริปแบบนี้นะครับผมก็แนะนำให้แบบมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเลยเดินตลาดน้ำอัมพวาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หาอะไรกินให้อร่อยแล้วก็ช่วงเย็นหกโมงเย็นเรือออกเราก็ไปดูหิ่งห้อยกันก่อนครับก็ดูหิ่งห้อยเสร็จประมาณค่ำๆทุ่มสองทุ่มแล้วก็ไปขึ้นที่ วัดจุฬามณีนะครับก็ไปไหว้พระขอพรกันจบทริปมูทริปกินทริปท่องเที่ยวแบบอยู่ในทริปเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับเราก็นั่งเรือแล้วก็พี่เขาแวะวัดบางกุ้งนะครับตอนนี้ก็คือวัดเนี่ยวัดบางกุ้งพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นวัดที่องค์พระเจ้าตากสินนะครับมาตั้งค่ายอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อจะต้านทัพพม่าที่จะล่องเรือมาจากกาญจนบุรีดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราลองแวะเข้าไปดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาตอนเย็นแล้วครับวัดก็แบบน่าจะปิดแล้วครับแต่ไหนๆมาถึงแล้วนะครับเราก็ ไหว้วัด ที่เราแวะได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างสองข้างทางแม่น้ำนะครับก็มีวัดให้เราได้ยกมือไหว้ตลอดเลยก็คือว่าแบบโอ้ก็ยังดีครับถือว่าเป็นบุญได้แบบ ได้มาไหว้พระ ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้องค์พระเจ้าตากสินมหาราชกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงหลวงพ่อนินมณีนะครับเป็นโบสถ์โพปลกนะครับก็คือโอ้ ถือว่าโชคดีมากเลยครับทริปนี้เราก็ตั้งใจมาสายมูนะครับแต่ว่า วัดบางกุ้งเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในแพลนเลยครับถือว่าเป็น เป็นบุญภาวาสนาส่งเลยนะครับให้มาได้ไหว้หลวงพ่อด้วยเดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับ ก็เรา มีโอกาสได้ไหว้พระที่วัดบางกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในคลองแล้วก็ไปดูหิ่งห้อยกันนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาจอดอยู่ตรงที่แบบต้นลำพูแล้วนะครับ ซึ่งก็มีหิ่งห้อยเนี่ยแบบ แวบแวบแวบเต็มไปหมดเลยในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตาเห็นนี่คือแบบ เออเนี่ยเต็มต้นเลยอ่ะช่วงหิ่งห้อยเยอะๆก็จะเป็นมิถุนากรกฎาสิงหานะครับก็หก เจ็ด แปดเดือนหก เจ็ด แปดแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เดือนหนึ่งครับก็ยังพอมีบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยก็สอบถามใครที่อยากจะมาดูหิ่งห้อยก็สอบถามทางท่าเรือทางผู้ให้บริการเรือนะครับว่ามีไหมในช่วงนั้นนะครับเขาก็จะได้ให้คำแนะนำได้ซึ่งถ้าใครมาช่วงเนี่ยที่ผมบอกหก เจ็ด แปดเนี่ยก็มาดูหิ่งห้อยกันได้แต่ตอนเนี้ยเดือนมกราก็ยังเห็นอยู่นะ ซึ่งแบบ โอ้ เต็มต้นเลย ครับ เสียดายกล้องเก็บภาพอาจจะไม่ได้นะเนี่ยเพราะมันค่อนข้างมืดนะครับตอนนี้ก็ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับฟ้าเริ่มตกแล้วก็ มีตรงนี้คือต้นลำพูนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นทริปดูหิ่งห้อยนะครับก็จะแบบเขาก็จะพาไปดูในจุดอื่นๆอีกอะเยอะแยะเลยนะครับก็ใช้เวลาประมาณแบบอยู่ในกับหิ่งห้อยเนี่ยประมาณสามสิบนาทีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปวัดจุฬามณีต่อนะครับเราก็จะดูหิ่งห้อยประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปวัดจุฬามณีต่อแล้วกันนะครับ เหมือนเป็นการล่องเรือดูอัมพวาตอนกลางคืนที่ร้านก็ปิดกันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้นะครับเรานั่งเรือมาถึงวัดจุฬามณีแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลงท่าเรือแล้วเดี๋ยวขึ้นไปที่วัดกันต่อนะครับตอนนี้เรานั่งเรือมาถึงวัดจุฬามณีทางด้านท่าเรือแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีแล้วเรากลับมาที่ท่าเรือแล้วกันนะครับ โอ้เจดีย์อุโบสถนี่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมือนเราเราเข้ามาหลังวัดนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้คนเยอะมากๆเลยนะครับขนาดนี้ยังเข้าไม่ไปถึงตรงจุดคนเยอะๆนะ บริเวณภายในวัดก็มีอาหารขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็เห็นคลิปอยู่คนหนึ่งเขาแบบว่า มาถ่ายให้แบบคนที่มาทำบุญไหว้พระครับแล้วก็ ทิ้งขยะไว้เต็มไปหมดเลยฉะนั้นเนี่ยใครที่มาวัดแล้วมาทานอะไรเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ถุงเก็บกลับบ้านไปด้วยนะครับก็มาถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีแล้วนะครับก็ในตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้สักการะบูชากันนะครับ ขอพร รับปีใหม่ให้เฮงๆนะครับ ไปครับ ก็เราทำการ ไหว้สักการะท่านท้าวเวสสุวรรณโณเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อคิวนะครับ ทำการวนกระเป๋าเงินนะครับ ที่ตรงบริเวณที่เป็นกระบองนะครับเพื่อแบบ ให้เงินทองไหลมาเทวานะครับเดี๋ยวเราไปต่อคิวนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเมื่อช่วงปีใหม่ วันหยุดยาวที่ผ่านมานี่แบบคนเยอะมากๆเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปไหว้พระในจุดอื่นๆกันต่อนะครับไปครับ หลังจากที่เราไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับที่เป็นองค์ใหญ่ถ้าอยู่ทางด้านหน้าโบสถ์ไปแล้วนะครับแล้วเนี่ยเดินเข้ามาข้างในนะครับอีกหน่อยนึงเนี่ยเราจะเห็นทางด้านหลังผมนี่นะครับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณโณที่เป็นองค์ที่สร้างมาก่อนนะครับจะมีปางที่เป็นสีขาวด้วยซึ่งประชาชนก็เข้ามาไหว้ด้านใน ซึ่งผมสอบถามทางวัดแล้วก็คือว่าไหว้ทั้งด้านในด้านนอกก็ได้นะครับก็เป็นองค์เดียวกันเพียงแต่ว่าทางด้านในเนี่ยเริ่มจะแบบคนเยอะคับแคบก็เลยสร้างองค์ใหญ่ใหม่ที่ด้านนอกนะครับแล้วก็ส่วนใครเนี่ยถ้ามาช่วงคืนนะครับก็จะได้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณทั้งสองสองสถานที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามาก่อนหกโมงเย็นนะครับสามารถที่จะเข้าไปไหว้ในพระอุโบสถได้แล้วก็หลวงพ่อเนื่องได้แล้วก็พระพิฆเนศได้นะครับแต่ว่าหลังหกโมงเย็นเขาปิดแล้วก็จะถ้าใครมากลางคืนจะไม่ได้ไหว้ฉะนั้นเนี่ยอยากไหว้เยอะๆมาช่วงกลางวันช่วงเช้าก็จะดีกว่านะครับหรือจะไหว้ตั้งแต่เย็นไปเลยก่อนหกโมงแล้วก็ค่อยต่อเนื่องตอนกลางคืนก็ได้นะครับโอ้วันนี้ก็ คนเยอะแยะมากมายเหมือนกันเลยนะครับ ก็ไปไหว้กันได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับที่เราจะเดินทางมาวัดจุฬามณีโดยไม่ต้องมารถยนต์ให้รถติดแล้วก็หาที่จอดยากนะครับเราก็เดินทางมาโดยเรือนะครับอย่างที่ทริปที่เราเดินทางไปนะครับก็เรียบร้อยสำหรับภารกิจสายมูวันนี้เรียบร้อยนะครับหวังว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะมาวัดจุฬามณีในทางเดินเรือนะครับใครที่มาวัดนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้บุญนะครับได้โชคลาภบุญบารมีกลับไปนะครับไปส่งเสริมให้ชีวิตร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นนะครับผมตอนนี้นะครับก็เวลาสองทุ่มแล้วนะครับเขาว่าเดี๋ยวว่ายิ่งดึกนะคนก็จะยิ่งมากันเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกในการเดินทางยังไงช่วยเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปแบบนี้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับจะมีข้อมูลอะไรมาบอกอีกนะครับอย่าลืมติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเรือมารับแล้วกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ เรียบร้อยครับผม